เจ้าสบายดีพี่น้องเสาร์วันอังคารเป็นวันทำงานวันที่สองตื่นเสาร์มากะบอได้ยังไปหาเหลาะเลาะหาหายังเลาะธรรมชาสตร์เลาะไปเรื่อยธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์นี่่าเลาะธรรมชาสตร์ไปตลอด ปลาดงดอนบอนที่อยู่บอนที่อาศัยธรรมชาติบ้านนาของเฮาหลอกเบิงตอนนี้บใบไม้มันเหลืองมันโรยมันล่วงมันหล่นสาลาเขากันนะเนาะออออกมากะปงไม้เขียวงามดอกไม้กะหอม พี่น้องเลยอ่าดอกไม้ก็หอมหอมไปพ่อดอกไม้ยู่ไเซกะคนหมักดอกไม้เมเนกะมาถ่ายภาพดอกไม้กับเจ้าของแนวคนหมักรักดอกไม้ดอกไม้ป่าดอกไม้ธรรมชาติโมเมนต์ดอกไม้ปลูกไว้เกิดธรรมชาติของธรรมชาติ เนาะและกินกินเสีหอมดีโรยดีหอมดีหอมตื่นใจตื่นเช้ามาก็ต้องหาเหาะเพราะว่ายังคือหาเหาะดอกไม้ปา,าบ่า้หาเหาะโบไร้บเห็น <laughs> ต้องหาเหาะหา ดอกไม้ป่าแน่นแต่ว่าพี่น้องก็คือดอกไม้ฮับปลูกไว้ดอกไม้ฮัปลูกไว้ตื่นเช้ามัก็เห็นโลดเห็นโลดก็เห็นถูกวันถูกวันเห็นทุกเมื่อเห็นเสาเห็นแรงเห็นเช้าก็เห็นแรงก็เห็นดอกไม้ป่านี่้าบอย่างละหานี่บ่พอนเลยบุฟฟินต้องให้เห็น เนาะพี่น้องไอเห็นดอกไม้ป่าเห็นแล้วบอกเห็นแล้วเริ่มถ่ายสอดให้พี่น้องถึงน,นี่้ถ่ายภาพไว้พี่น้องเบืองในภาพเอาขึ้นจีเห็ดเนาะพี่น้องเบืองในภาพออกภาพหนึ่งจะถ่ายดอกไม้แล้วนี่ครับเห็นไหมมางามคือกันนะครับเป็นดอกบวมมันบ,บ,บ,บ่ท่านได้เป็นบวช ถ้าได้เป็นดอกถ้าก็เป็น,นพี่น้องเห็น่ะด็อกไม่ปาดเนี่ยเป็นสีน่มแก้มกันเลิศสีสียังพี่นอ้องอ่า กินเนาะหอมหอมคือกันกนินของดอกไม้ธรรมชาติหอมได้หอมดีนี่แหละตื่นเช้ามากจริงแต่ฮลัฮโลโหลฮัลโหลไทยดอกเบิงสวยงามดอกนี่กะงามกินได้อีกดอกดอันนี้ต้องได vô xuống đi vô xuống tôi này. Em phi nong bằng xuống xuống đó bạn này. này đó. Bạn phi nong có mấy cái gắn. นมอพีน่องเห็นมอมอหมากวันนี่ก็กินได้ดอกตัวบุทันในบ้านดอกบุทันในบ้านก็กินได้ใบนี่ก็กินดีดอกก็กินได้ใบก็กินดีผีน้องเลย บ้านพี่น้องห้องว่านี้ยงนี่ดอกกินได้ใบกินดีพักกะโดนพักกะโดนกินกระแซบกินกับเลาะกับก้อยกับลาบกระแซบคือกันพี่น้องเอ,อ้ยนี่แหละจิ้งวาเลาะตื่นเช้ามาเลาะ บาทนี่ดอกตัวนี้หักหลน่นหมดแล้วดอกตัวนี้บาทนี่อ่เมื่อนั้นก็นมาถ่ายเอาแล้วดอกตัวนี้นี่ใบก็บแก่แล้วใบนี้แกใช่นี้ยังกินได้บ,บ่ได้แต่ไปใส่ต้มใส่แกงได้แต่ใบตัวมันเกิดมาใหม,ม,ม่ดอกหรแมเนใบดอกเกิดมาใหม่เมม้าเอาไป ต้มแล้วก็เนียนแซบคือกันดอกติว้วผูวขาเองใส่ขาพระเจ้าเองวม่าใส่คือว่านะสก,กุละีะ <c oughs> โอ้เบิดเลยน้องเอ้เบิดเดี๋ยวเป็นหมากเลยเบิดเบิดกำหนดของของดอกไป มาเกิดกไปไปัเป็นมากแล้วัสักกุละสักกุระเมืองลาวเราเองได้นี่ <laughs> มันมันงามมันคือคือกันครับนแนม่าบ่มีใบมีแต่ดอกใบบ่มีมีแต่ดอกห úng, ุงเขาก็เลยฮู้ยู่ว่าดอกติ้วแล้วก็ได้ ใส่ชื่อเติมไปอีกเพิ่มไปอีกสักุระซากุระ,ะเมืองเราใส่ดอกใส่ชื่อมันใส่ชื่อให้อีกใส่ชื่อว่าสัก,กุระเ <laughs> นาะผิดเนาะอะไปก่อนคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้านะพอกันใหม่คลิปนี้บ๊ายบาย